สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะอ้อมรักออนทัวร์นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยววัดพระธาตุดอยพระฌานกันค่ะ วันนี้นะคะท้องฟ้าเปิดอากาศสดใสค่ะมีแดดดีนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเส้นทางในการขึ้นไปบนพระธาตุวัดดอยพระฌานนะคะ เราจะใช้มอเตอร์ไซค์ในการเดินทางนะคะ เพื่อที่จะสะดวกและง่ายต่อการขึ้นบนไปบนดอยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเส้นทางในการที่จะขึ้นไปบนดอยพระฌานนะคะ จะต้องข้ามสะพาน อันนี้เขาเรียกว่าสะพานลำน้ำแม่จางนะคะ เป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิต ชาวอำเภอแม่ทะนะคะ เห็นไหมคะดอยตรงโน้นนะคะที่จะเป็น ดอย ที่ตั้งของวัดพระธาตุดอยพระฌานค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น บ้าน ชาวบ้าน เรียกว่าบ้านนาคตนะคะตรงนี้ค่ะ ถนนนะคะค่อนข้างจะลำบากนิดนึงค่ะยังเป็นดินแดงอยู่นะคะ ถ้ามาเป็นกลุ่มคณะหรือว่า มาเป็นทีมเนี่ย จะสนุกสนานมากเลยค่ะ ระหว่างที่เดินทางมาเรื่อยๆนะคะก็จะมาถึงสามแยกนะคะ ตรงสามแยกนี้ก็จะมีป้ายบอกนะคะว่าวัดดอยพระฌานมาทางนี้นะคะก็จะไปต่อกันนะคะ ดูนะคะสภาพถนนหนทางลำบากนิดนึงค่ะ แต่ก็โอเคพอไปได้ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึง วัดพระธาตุดอยพระฌานแล้วนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของข้างล่างดอยนะคะ ที่เราเรียกกันว่าตีนดอยอะค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเส้นทางระหว่างที่จะขึ้นไปบนดอยพระฌานนะคะตลอดเส้นทางเนี่ยก็จะมีการลาดยางนะคะเพื่อให้ รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์เนี่ยขึ้นได้สะดวกค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ ตลอดทั้งสองข้างทางเนี่ยจะมีต้นไม้ปกคลุมให้ร่มเงา ไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วง อ่า ฤดูฝน แต่วันนี้ท้องฟ้าเปิดนะคะ ทำให้แดดจัดมากๆเลยค่ะ ถึงแดดจะจัดยังไงนะคะ ก็รู้สึกว่าเย็นสบายเหมือนกันค่ะ เพราะว่า อ่า ต้นไม้เนี่ยเยอะมากๆ ได้สัมผัสกลิ่นอายแห่งธรรมชาติ สดชื่นค่ะ ตลอดเส้นทางเนี่ยนะคะ หอมอบอวลด้วยมวลดอกไม้ป่าค่ะ เหมือนกับกลิ่นปีโป้เลยอ่ะ วันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะคะ ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ค่ะ ปกตินี้ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยนะคะ ก็จะมี เอ่อ นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาบนดอยนะคะ อ่า จะขึ้นไหวไหมเนี่ย ขึ้นไหวไหม ขึ้นไหวไหม ขึ้นไหวไม่ไหวเนี่ย อ้าย โอ้ย ขึ้นดอยสูงมาก เกือบจะไม่ไหวนะคะ มีทั้งขึ้นเขา มีทั้งโค้งนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในการขับขี่ยวดยานพาหนะกันด้วยค่ะ อ่า มีป้ายบอกอีกแล้ว ป้ายบอกอะไรคะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้นะคะ ห้ามตัดไม้ มีคนหาเห็ดด้วย หรือว่าทำอะไรอะ นั่งตรงนั้นอะ มองไม่ทัน ไปสูงอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ เป็นทางขึ้นนะคะ รู้สึกว่าจะสูงมากๆ อ้า จะไหวไหมเนี่ย โอ้ย เกือบไม่รอด ใกล้แล้วนะคะ ดูพระ ตรงนั้น ระหว่างทางขึ้นนะคะ ก็จะมีเศียรพระพุทธรูป อ่า ตั้งอยู่เมื่อกี้คงไม่ทันได้ถ่าย อันนี้นะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ นิดนึง ถึงแล้วค่ะ อันนี้คือเป็นประตูเข้าสู่วัดพระธาตุดอยพระฌานนะคะ อันนี้เป็นประตูทางเข้านะคะ อ้าว พอก่อน
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาอยู่บนยอดดอยแล้วนะคะ วิวสวยมากค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบันไดนาคค่ะ สำหรับผู้ที่ไม่ใช้ รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ขึ้นมานะคะ ก็จะเดินทางบันไดนาคนี้ค่ะ พอขึ้นจากบันไดนาคมานะคะ ก็จะเจอตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นี่นะคะยังก่อสร้างไม่เสร็จค่ะ สวยงามมากนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูปปั้นของแม่ย่าสุมารีนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าประวัติความเป็นมามันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมาดูประวัติของแม่ย่าสุมารีอีกทีนะคะ สวยงามมากค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูปปั้นของหลวงพ่อปัญญาวุฒิคุณนะคะ ท่านผู้ที่ได้เริ่มก่อสร้างวัดดอยพระฌานขึ้นมาค่ะ รูปปั้นพระพุทธรูปห้าองค์ เรียงกันสวยงามมากนะคะ